คลิปนี้นะครับเราพา ทุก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 ท่านทุกทุกคนมาที่ วัดโพชัยนะครับ อำเภอเมืองหนองคาย ก็คือวัดหลวงพ่อพระใส นะครับ วัดหลวงพ่อพระใส ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่ง นะครับเป็นสถานสิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคาย นะครับ เข้ามาบรรยากาศประมาณนี้ครับ วัดโพชัย นะพระอารามหลวง <coughs> สวยงามมากนะครับพี่น้อง <laughs> ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับ แต่สวยนะครับสวย นะครับ มีวัตถุมงคล นะครับ ให้ เช่าไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ คลิปนี้เราเดินทางกันมาหลายคนนะครับ
นุ่งเสียให้ลูกสาว
<coughs> น้องสินให้ลูกสาว ในห้างนะครับ วันนี้ในห้างภูศรีวิไล ลงมือเอง นุ่งสิ้นให้ลูกสาว
เอาเนี่ยไรเด้อพ่อมันเลย
นะครับ
หันใจบ่ออกแค่ยาวเนี่ยไรเดอร์ว่าซั่น
อ่า
โอ้บ่จักก็บ่เป็นคือกัน
น้องสินให้น้องธิดาลาว ครับ ส่วนคุณแม่เป็นคนถือดอกไม้
เสือมันเสือยายรุ่นได้ใส่เสือยาย
ผิด ผิดหน้าที่กันไหมเนี่ย <laughs> แทนที่พ่อจะต้องถือดอกไม้ แล้วแม่ไปใส่สิ้น
ไม่เป็นไร
<coughs>
ขึ้นขึ้นสูงก็อย่างนี้
เอาพวงมาลัยดีกว่ามั้งเนาะ
แม่เตือนก็มา
ช่วงนี้จริง
อ่าอ่า
ไปหนูไปหยิบเอาดอกไม้
โอ้ย นั่นตก
เก็บเอาไหม
เก็บได้เลย ท่านสารวัตรเทพก็มา ได้ดอกไม้สวยๆ วันนี้จะขอพรเรื่องอะไรดีครับ
ขอให้ได้เมียงาม
ขอพรให้สมหวังครับ
<laughs>
สิ่งที่ปรารถนาที่ดีงาม
นั่นน่ะ <laughs> อันนี้
อุ้ยคนไหนคืองามแท้
<laughs> นั่น
โอ้ย
โอ้
ใส่สิ้นงามแล้วห้ามเป็นลิงน้อยนะบัดนี้
ไปกราบตรงนี้ใช่จุดธูปเทียนตรงนี้แล้วค่อยขึ้นไปกราบหลวงพ่อข้างบน
พี่ปรารถนาก็มา <laughs>
ค่ะก็เคยมาครั้งแรก
ครั้งแรก
จะมากราบไหว้หลวงพ่อวัดสัน
หลวงพ่อพระใส เอ้า หลวงปู่ศิลาเป็นคนสร้าง ศาลานี้ หอหลวงพ่อพระใส ทำหลวงปู่ศิลาเป็นคนสร้างนะครับ นี่แม่เตือนกับน้องไอซ์
เอา
แม่เตือนกับน้องไอซ์ก็มา
เอาเอาเอา
อันนี้แม่จ่อยก็มา
ไม่จ่อยค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>
รถรถดูพี่ไอ้ใส่สิ้นคือได้หลักแต่แม่ใส่ไม่เป็น
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิป
เขียนด้วยว่าธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่ง
วันนี้ในห้างภูศรีวิไลนะครับ พาลูกๆมาขอพร วัดหลวงพ่อพระใส
ขอเลย
พระคู่บ้านคู่เมือง แห่งจังหวัดหนองคายนะครับ น้องไอซ์ขึ้นมาใกล้ๆสิ น้องไอซ์ขึ้นมาข้างหน้านี่ใกล้ๆนี่มาทางนี้นะ กับบรรยากาศเลื่อมใสน่าศรัทธานะครับ
เราถือว่าเราจบแล้วเราทำครบแล้ว
ตรงนี้ที่ประดิษฐานนะของหลวงพ่อพระใส พระครูบาคู่เมือง ของจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนโบสถ์นะครับ ข้างบนอุโบสถ
โอ้ยระวังลูกระวัง
ซึ่งเป็นอุ้ย ระวังนะลูก <laughs>
มองกล้องสิมองกล้องสิ
ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพระใสองค์จริงนะครับ อยู่ข้างบนอุโบสถ สวยงามมากเลยนะครับสวยงาม น่าเลื่อมใสศรัทธา นะครับหลวงพ่อพระใสองค์จริง ประดิษฐานที่อุโบสถ วัดโพชัยนะครับพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งเป็นพระคู่เมือง พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ในห้างภูศรีวิไลนะครับ น้องธิดาลาวศรีวิไล และทีมงานนะครับ มีโอกาสเข้ามากราบไหว้ หลวงพ่อพระใส ที่จังหวัดหนองคายนะครับ เนี่ย น้องไอซ์กมลพร ครับ สถานที่ร่มรื่นสวยงาม
ตั้งแต่
วัดหลวงพ่อพระใสนะครับ
ท่านอยู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้ที่ เป็น
ศาลาพระเวทีวุฒิกรอนุสรณ์ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา
ที่ ใช้บารมี มาอยู่ วันนี้น้องธิดาลาวจะได้ อนุญาตเสี่ยงทาย จับตัวเลขว่า งวดนี้มันจะออกตัวไหน ขอบารมีของท้าวเวสสุวรรณจงดลบันดาลและโปรดเมตตามาอย่างน้องธิดาลาวด้วยเถิด เดี๋ยวนี้คนไหนเอาไป
ธิดาลาวเสี่ยงโชคนะครับ
ทีละลูกนะ
ได้หมายเลข
ศูนย์ครับไม่มีอะไรเลย ศูนย์นะครับ
อ่ะ
โอนไง
หมายเลขแปดนะครับ ลูกแรกหมายเลขแปด
คนคน อันนี้เลขสี่นะครับ เลข
ตามด้วยหมายเลขสี่นะครับ
สี่นะคน
ตามด้วยหมายเลขสองนะครับ
สอง สี่สองนะ
สามตัว
อ่าเลขสามตัวไม่รู้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะ
ออกมาเป็น แปดสี่สองนะครับ
อ่า ทีนี้เราจะจับอีกสองตัวนะครับจะขออนุญาตจับอีกสองตัวแต่ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะ นะครับอธิษฐานอีกรูปอีกครั้งหนึ่งนะ
ตามน้องธิดาลาวไปชม วัดหลวงพ่อพระใสกันนะครับ เอาหนูมานั่งตรงกลางหน่อยลูกนั่งตรงกลางเนี่ย นั่งตรงกลาง
เดี๋ยวจะเล่าความรู้สึก
เดี๋ยวหันหน้ามาก่อน
หนูจะเล่าความรู้สึกให้พี่โก้ฟังนะรู้สึกว่า หลวงพ่อพระใสท่านเมตตาค่ะรู้สึกว่าท่านกำลังให้พรหนูเมื่อกี้ พอมืนตาตอนแรกตอนมืนตาเมื่อกี้มันจะดำหมดเลย มืนตาเมื่อกี้มันจะดำหมดเลยเมื่อที่เดินเข้ามามันจะดำแต่พอก็มันกลับขอพร หนูขอพรไว้ว่าหนูจะเป็นคนแรกที่จะอยู่กับพ่อปู่ แล้วหนูจะฟังคำที่พ่อปู่สอน หนูจะอยู่กับพ่อปู่ นะคะหนูก็บอกว่าอันไหนที่ดีหนูจะฟังคำที่พ่อปู่สอนไหนที่ไม่ดีหนูจะไม่เอาหนูก็บอกแบบนี้พอมือตาขึ้นมาป๊อบสว่างวาบเลย จริงแล้วก็
เอามือตามันก็สว่างตัว
โอ้ย เฮ้ยทุกคนนี่ เข้าใจไหม
หลับตามันก็มืดสิ
พ่อก็ตะกี้มันโมเมนมันโมเมนแบบนี้
มันมันเป็นแบบนี้
ค่ะมันมันจะมีความเห็นลางๆก็ไม่รู้ตอนที่เดินเข้ามาแล้วพอกราบไหว้ขอพรท่องนะโมสามจบบนมือขึ้นมามันสว่างวาบเลยไม่มีอะไรเลย มันรู้สึกสบายใจ
ต้องไง สบายใจใช่ไหม
ค่ะเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะรู้สึกว่า ท่านหลวงพ่อพระใสเมตตามากเลยค่ะ รู้สึกว่าท่านดลบันดาลแล้วก็ มีส่งถึงที่สิ่งที่ขอไว้ค่ะพ่อกูกระดีเนาะโอ้ยเนาะ
อะไรพ่อยังไม่ได้พูดเลยเลย
ว้าวอยู่ดิ ก็ลองตั้งจิตขอพรดีๆเมื่อกี้นั้นได้แล้วตั้งใจมากเลยนะคะเพราะว่า เชื่อมั่นว่าจะอยู่กับพ่อปู่ค่ะสิ่งที่พ่อปู่ห้ามสิ่งที่พ่อปู่ห้ามก็จะไม่ทำค่ะสิ่งที่พ่อปู่บอกว่าถ้าทำดีก็จะทำ
โอเคก็ดีมากแล้ว
อืม
เอา
ขอบคุณค่ะ
กราบพระแล้วก็ลงข้างล่างกัน
รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะ ไปนะคะ
ยังไง
ยังไม่อยากกลับ
ยังไม่อยากกลับ
อยากไปไหว้อีกวัดนึง
อยากไปนอนอยู่ข้างในเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า ของแท้เดี๋ยวนะครับพ่อภู พ่อภู พ่อภูมานี่หน่อยแม่พึ่งด้วยมานี่หน่อยเร็ว
มี เอฟ ซี เจอแล้ว
เอฟ ซี มาเจอตัวจริงเร็วๆลงจากวัดมาเจอตัวจริงนะครับ เอฟ ซี ว่า
แม่ผู้ค้าถ่ายให้พวกหนูหน่อย
เอฟ ซี ธิดาลาวกรีดการ์ดใหญ่เลย มาถ่ายคลิปให้ธิดาลาวหน่อยเร็ว
แต่ว่ากดติดตามทุกคนนะไหมเนี่ย
นั่น
ติดตามติดตามทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
อ่าคุณครูนะครับคุณครูนะครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณครูครับ
หนึ่งสองสาม mini heart หน่อย
mini heart
mini heart หนึ่งสองสาม
เอ้า ทำไมไม่เข้าไปอะลูก
กล้องอาเทพไปไหนล่ะกล้องอาเทพ
เข้ากลัวคนเห็นเหรอ
ถือให้ลูกหน่อยสิ อ่า
สิบเอ็ดปีเท่ากันใช่ไหม
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเลยนั่นน่ะ อ่า
โรงเรียนไหน
เป็นเพื่อนกันเลยแลกเฟซไปเลย
มาแลกเฟซด้วยนะเนี่ยมาเรียนไทยแล้วนั่นเนี่ย
ตอนนี้มาเรียนไทยแล้วธิดาลาวมาไทยแล้ว อ่า
ครับ
ดูให้เพื่อน
เพื่อนเพื่อน add เฟซกัน
ให้เพื่อน add เฟซเลยใครยังไม่ถ่าย
อ่า add ได้ไงนี่โทรศัพท์น้องอยู่นี่
ไม่เป็นไรบอกชื่อบอกชื่อบอกชื่อ อ่าธิดาลาวศรีวิไลได้เลย อ่าลองพิมพ์เข้าไปลูก บ่ผู้ใดร้องเพลงเป็นไงอยู่เนี่ย ร้องเป็นบ่
เอาโชว์สักคนโชว์สักคนเร็ว
เอาธิดาโชว์เพื่อนหน่อย
อันนี้ดาโชว์เพื่อนนิดนึงลูกร้องได้ไหมล่ะร้องได้ไหม
เดี๋ยวร้องร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาตก่อนร้องได้ไหม
ได้ก็
จะร้องได้ไหมล่ะ
พ่อผมพี่ไม่เป็น
พี่ไม่เป็นเออ งานเข้าแล้ว โอ้โหระฆังดังสนั่นเลย อันนี้คือเสียงระฆังนะครับ คนมีบารมีสามารถลูบระฆังดังได้ เอฟ ซี เพื่อนธิดาลาวศรีวิไลนะครับจากโรงเรียนอะไรลูก อำเภออะไร จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้ติดตามได้ที่เพจ น้องธิดาลาวศรีวิไลนะครับ เจอตัวเองแน่นอน
อ๋อวัดขึ้น ผมก็ ผมอยู่ไอ้ขอนแก่นอำเภอภูน้อยก็อยู่โซนนั้นแหละ ครับผมก็มา
วันนี้ทัศนศึกษานะครับนำทีมโดยคุณครูคุณครูอะไรครับ
ใช่ คุณครูเกรียงไกรครับผม
คุณครูเกียงไกรนะครับ
เรียบร้อยตัวนี้นะ
ครับโรง
พาเด็กมาทัศนศึกษาวันนี้ครับ
โรงเรียนอะไรนะครับ
หนองแวงนนทิเหล็กครับผม
อ่ะร้องเพลงให้เพื่อนฟังทีนี้
อำเภอ
อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูกำลังคุณครูกำลัง
โอเคครับผมนะครับวันนี้พาลูกๆ
ครับ
คุยกับเพื่อนก่อนคุยกับเพื่อนก่อน
มา
ไหนใครยังใครยังไม่
ทัศนศึกษานะครับ
add เฟซธิดาลาวใครยังไม่ add
โน่นโบกมือแวบๆโน่น
เอากับเพื่อนคนนี้เลยนะเพื่อนชื่ออะไรลูก น้องโบนัสนะน้องโบนัสแล้วพี่คนนี้ล่ะ ฮะ แก้วใสโอ้โหชื่อเพราะมากเลย อ้าวทีนี้ให้จะให้ธิดาลาวร้องเพลงให้ฟังสักสักท่อนเล็กๆหนึ่งนะอ่าทุกคนเตรียมกล้องให้ดีเตรียมกล้องให้ดีนะ อ่าธิดาลาวร้องให้เพื่อนๆฟังหน่อยลูกอ่าเอาท่อนหนึ่ง
สาวเล่าตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี
อ่า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ธิดาลาวด้วยนะลูก เออ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย อ่านะ
โอเคนะครับ
ได้เฟซธิดาลาวแล้วใช่ไหมได้แล้วนะ
ถ่ายรูปหมู่ยังถ่ายรูปหมู่ยัง
อ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ใครอยากขอถ่ายรูป
อ่ะถ่ายหน่อยอ่ะ
ถ่ายรูปหมู่ยังถ่ายรูปหมู่ยัง
ไปยืนข้างเลยลูกใครอยากขอถ่าย
อ้าวที่ได้เราเข้ากลางด้วยเข้ากลางก็ได้
ธิดาลาวยืนตรงกลางเลยลูกอ่ะยืนตรงกลางเลยยืนตรงกลาง
ยืนตรงกลางเลยตรงกลางเลยนะ
ยืนตรงกลางเพื่อน อ่ะนะ ขอ mini heart อีกรอบหนึ่งครับ mini heart อีกรอบหนึ่งนะ
mini heart อีกหน่อย
เออ
ใครทำสวยแสดงว่า mini heart สวย
อ่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณคุณครูด้วยลูกขอบคุณคุณครูด้วย
ขอบคุณคุณครูด้วยลูก
ครับ
เออ นี่ถ้าคุณครูไม่พามาหนูก็ไม่ได้เจอเพื่อนนั่น
ปีหน้าเห็นเขาเป็นลุกลี้ลุกลนตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
อ๋อใช่ไหมครับ
เอาเขาคุ้นๆไหมคุณนะ
อ๋อ
ก็เลยเห็นวิ่งขึ้นไปดู
อ๋อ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 
อ๋อผมเพิ่งรู้อ๋อ ก็เลยว่าธิดาลาว
ครับผมครับผมขอบคุณคุณครูมากๆเลยจากโรงเรียนอะไรครับคุณครูครับ
หนองแวงนนทิเหล็กครับ
หนองแวงโนนขี้เหล็กอ๋ออยู่ในของเรานี่แหละ
อยู่อุดรธานีครับ
อุดรธานีอ๋อครับ ก็ฝาก ถือว่าเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับฝากน้องธิดาลาว มานี่ลูก มาอยู่ใกล้ๆคุณครูเลย ตอนนี้มาเรียนที่ไทยแล้ว กำลังทำเอกสารทำอะไรแต่ว่าก็ก็เริ่มเรียนแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้เต็มรูปแบบ เวลาตอนนี้กำลังเริ่มทำ
เอาหนูถ่ายรูปไปให้คุณครูหน่อยเร็ว
พวกวีซ่าอะไรต่างๆให้มันให้มันครบถูกต้อง ก็หวังว่าธิดาลาวคนนี้จะได้มาเป็นธิดาไทยอีกคนหนึ่ง
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผม อ่ะขอบคุณคุณครูขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
คนดัง
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่คนดังนะลูกคนดำ อ่าไม่พึ่งครับไม่พึ่งครับ